ใจวิวเดินอยู่กลางทุ่ง นกยุงบินผ่านไปมา ตาดำนั่งจับปูนาเห็นแมงดาคุยกับแมงกะชอน ใจวิวเดินไปหาน้อง ฟ้าร้องคำครวญอาวรณ์ ลุยน้ำลองข้ามบ่อบอ เหนื่อยอ่อนเห็นควายชนกัน ใจวิวมืดหน้าตามัว ทูลหัวเธอต้องเห็นใจฉัน รักเธอพี่ต้องเป็นบ้า ลัดทุ่งนาไปหาแจ่มจันทร์
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมช่อง Graeme Wonder นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าแวนครับ Old Skool Navy สีนี้เป็นสีที่ผมได้มาใหม่แต่มันเป็นตัวเก่าแล้วครับ งานเก่าคือมันมีมานานแล้วตัวนี้ รูปทรงวัสดุก็จะใช้เป็นตัวเดียวกับแวนสีขาวดำนะครับ Old Skool ปกติ แต่ต่างกันแค่สี ตัวนี้จะเป็นงานเวียดนามนะครับ นี่ครับ ป้ายตรงป้ายก็จะติดเขียนไว้ เห็นบอกไซส์ Make in ผลิตที่ไหน ตัวนี้จะเป็นงานเวียดนาม แล้วก็ข้างในซอฟก็จะเขียนแค่แวน ไม่มี อัลต้าคัตอะไรไม่มีนะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ป้าย ป้ายแวน ตรงนี้ก็จะเป็นหนังกลับนะครับ เหมือนกันเหมือนกับ Old Skool สีสีดำ ตัวนี้ก็เป็นหนังกลับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงพื้นก็จะเป็นวาฟเฟิลของแวน ก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงแจ็คสไตล์หรือตรงหนอน ก็จะเหมือนกันแต่ที่ผมสังเกตนะครับ คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมยังไม่เคยมีตัวที่เขาเย็บเนี่ยครับ ตะเข็บ ตัวที่ผมใส่อยู่เป็นแวนเจแปนเขาจะไม่เย็บเนี่ยครับ จะไม่เย็บตะเข็บ แบบนี้ฮะตะเข็บสามชั้น สามทบตรงเนี้ย เนี่ยตะเข็บกลางจะไม่มี ของแวนยิปไอแวนเจแปนนะครับผมผมจะไม่มีแต่ตัวนี้นาวีจะมีครับตรงกลางเพิ่มเข้ามาสองด้าน เนี่ยครับ ตัวเชือก เชือกก็เป็นเชือกธรรมดาปกติครับไม่ไม่ได้พิเศษอะไรครับ เดี๋ยวผมหยิบอีกข้างหนึ่งให้ดู แกะมันออกมา เนี่ยครับด้านใน ตะเข็บอะไรก็จะเย็บ ปานี่นะครับ งานก็จะละเอียดมันของแท้ครับงานจะละเอียด ช่วงนี้ของปลอม เยอะครับ ผมเห็นบางที รถ สองคู่พันห้าโอ้พระเจ้า จะถูกไปไหนคือจริงๆแวนของแท้ครับดูง่ายๆเลย ว่าไหนแท้ไม่แท้คือ ดูที่ราคาก็น่าจะรู้ครับ ว่าเพราะแวน old skool เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันคลาสสิกแล้วมันขายได้ คือเขาจะ ไม่ค่อยลดครับ คือราคาถ้าราคา สองพัน สองพันสามร้อย ราคา สองพันสามร้อย อยู่งั้น นอกจากงาน งานแต่ละประเทศจากญี่ปุ่นถ้าพีมาก็จะแพงหน่อยนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับแต่ราคาจะไม่ลดแบบ พวบภาพพวบภาพลงไปเหลือคู่ละพันอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่มีครับ วัสดุอะไรพวกนี้ก็จะไม่ไม่เหมือนเหมือนไม่เหมือนแวนครับ ไม่เหมือนแวนของแท้ครับ กล่องงานกล่องอะไรพวกนี้ก็จะ ไม่เหมือนแต่บางทีไม่แน่อาจจะทำเรียน เรียนเหมือนต้องใช้อาศัยประสบการณ์นะครับดู พวกนี้ นี่ครับโดยรวม แต่ผมชอบนะสีนี้ อย่างจ้าบ ใส่ไปแล้วด้วย เนี่ยครับ มันเข้ามันแต่งตัวง่ายครับใส่แวน สองข้างเปรียบกัน พื้น ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกล่อง ในกล่องที่เขาให้มา ตรงกล่อง นี่ครับก็จะเขียนเป็นตารางไซส์บอก แล้วก็เขียนมีตรงแวนไซส์เท่าไหร่ อะไรยังไง แล้วก็ข้างกล่องก็จะเป็นเขียน รุ่น Navy Old School Navy แล้วก็มีภาพประกอบ อ่านะดูนะครับหมอให้ดูในกล่อง นะครับก็จะมีแค่นี้ กับป้าย ตัวนี้ อันนี้ ป้ายเป็นสติ๊กสติ๊กเกอร์ ลอกได้เอาไปแปะอะไรก็ได้ นี่ครับ โดยรวมก็ ประมาณนี้ครับ ไม่มีรายละเอียดอะไรมาก เพราะมันเป็นตัวปกติมันไม่ใช่ตัว limited ที่รายละเอียดยิบย่อยมันจะเยอะครับ แต่ไงก็ช่วยสนับสนุนนะครับ ของแท้เขาทำมาให้เราใส่อย่าไปใช้เลยครับของปลอม นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปครับ ครับผม สวัสดีครับ
ใจวิวเดินอยู่กลางทุ่ง นกยุงบินผ่านไปมา ตาดำนั่งจับปูนาเห็นแมงดาคุยกับแมงกะชอน ใจวิวเดินไปหาน้อง ฟ้าร้องคำครวญอาวรณ์ ลุยน้ำลองข้ามบ่อบอ เหนื่อยอ่อนเห็นควายชนกัน ใจวิวมืดหน้าตามัว ทูลหัวเธอต้องเห็นใจฉัน รักเธอพี่ต้องเป็นบ้า ลัดทุ่งนาไปหาแจ่ม